สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศวันอาทิตย์สบายๆ สวัสดีสบายดีพี่น้องในสปป.ลาวนะครับ ก็ดูกันเยอะมากนั้นเพื่อนขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ดูจากสปป.ลาว แล้วก็เพื่อนคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนั้นเพื่อน วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 28 เมื่อวานนี้ก็ 28 แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2022 นะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงกรณีของประธานเฟดนะครับ ออกไปกล่าวสุนทรพจน์ในงานประชุมเศรษฐกิจประจำปีสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้ตลาดการลงทุนแดงเดือดนะครับ ตลาดหุ้นตลาด Cryptocurrency ส่วนในวงการ Cryptocurrency ของเราเนี่ยก็มีการพูดถึงกันเยอะในเรื่องของประเด็น Mt. Gox นะครับว่านี่ไงมันมีการเทขายจาก Mt. Gox หรือเปล่า บางคนบอกเป็นข่าวลือบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะมันมีมูลนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ตาม Mt. Gox นั้นเพื่อน ก็การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยเคยเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จนกระทั่งมีประเด็นว่า CEO โกงลูกค้าบ้าง พนักงานโกงลูกค้าบ้าง บริษัทถูกแฮ็กบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาปิดตัวลงในปี 2014 นะครับ ตอนหลังศาลก็ออกคำสั่งให้คืน Bitcoin ให้กับลูกค้ามูลค่าประมาณ หรือจำนวนประมาณ 140,000 กว่า Bitcoin นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวลือมาโดยตลอดนะฮะว่าเนี่ยคนกำลังจะเทนะครับ เป็นอะไรที่ถกเถียงกันในชุมชนคริปโตมาโดยตลอดว่าเนี่ยเดี๋ยวใครดูนะพอ Mt. Gox เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเทกันหมดเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่น่าเทกันหมดหรอกเขาน่าจะทยอยจ่ายบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับประเด็นนี้นะครับ มันสร้างความวิตกกังวลมานานแสนนาน คอมเมนต์กันเข้ามานั้นเพื่อน ถ้าเรามาดูข่าวเก่าๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันก็น่ากลัวพอๆกันนะครับ 8 ธันวาคมปี 2020 นี่นะครับ หัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่าลูกค้า Mt. Gox เตรียมรับ Bitcoin คืนมูลค่ากว่า 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 16 ธันวาคมปี 2020 Mt. Gox เตรียมคืน 150,000 Bitcoin แล้ว มีวันที่ออกมาแล้วด้วย นักลงทุนควรเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับ 20 ตุลาคมปี 2021 Trustee หรือผู้ดูแลผลประโยชน์ของคดี Mt. Gox เนี่ยเตรียมอนุมัติแผนการคืน Bitcoin ให้เจ้าหนี้แล้ว พร้อมคืนหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐ จนกระทั่งล่าสุดนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ 20 กรกฎาคม 2022 ข่าวนี้เขาบอกว่านักลงทุนเตรียมรับแรงกระแทกหลัง Mt. Gox เตรียมคืน 142,000 Bitcoin ให้กับผู้เสียหาย เพื่อนๆมีทฤษฎีที่จะเตรียมพร้อมอย่างไรกับกรณี Mt. Gox คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ แต่ละคนแต่ละชาติ เรียกว่า มองต่างมุมกันจริงๆนะฮะทั้งใน Reddit ใน Twitter ในตามกลุ่มต่างๆเนี่ย ส่วนตัวผม พยายามไม่มองให้มันแบบปวดหัวมากนั้นเพื่อนเพราะว่าตามข่าวนี้มาเป็นปีเนี่ยก็เห็นมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็ไม่รู้ไม่สามารถเช็คได้ว่าวันที่เขาจะปล่อยเนี่ยเขาจะปล่อยวันไหนเป๊ะหรือเขาจะปล่อยทีเดียวหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดเขาปล่อยเนี่ยตัวผมเจ็บแน่นอนพอร์ตผมเจ็บแน่นอนแต่ ผมมีความศรัทธาใน Bitcoin เพราะนั้น ถ้าเกิดมันเทกันจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะได้ของถูกก็ได้นะผมพยายามคิดแบบนั้น ส่วน ที่ว่าเขาจะเทกันหมดไหมผมว่า มันก็ต้องมีเทบ้างนั้นเพื่อนถูกล็อกมาตั้งแต่ปี 2014 Bitcoin ของเราเนี่ยนึกภาพว่าถ้าเป็นคนไทยอย่างเราเนี่ยผมว่าก็ต้องมีคนแบบเทแก้บนบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็เจ็บแน่นอนเพื่อนๆถ้าเป็นอย่างนั้นจริงทั้งนี้ ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะเทแบบหมดทีเดียวหรือว่า Exchange จะปล่อยมารอบเดียวนะครับก็เพื่อนๆคิดยังไงนะครับจะต่อสู้กับวิกฤต Mt. Gox ยังไงเขาบอกว่าจะเป็น Black Swan Event เลยนั้นเพื่อนก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อีกข่าวหนึ่งมาพูดถึงคุณ Kevin O'Leary นะครับมีคนพูดถึงกันเยอะแกเป็นนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็หนึ่งในสมาชิกของรายการ Shark Tank แกบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันไม่มีทางไปแตะ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐหรอกจนกระทั่งหน่วยงานรัฐจะมีกฎระเบียบควบคุมออกมาอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนในกรณีนี้แกหมายถึงหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐอเมริกา และแกก็บอกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีก 2-3 ปีข้างหน้าถ้าเกิดว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมีนโยบายชัดเจนเนี่ยสถาบันการเงินอีกเยอะเลยก็จะเข้ามาในวงการแล้วก็จะมาดัน Bitcoin แน่นอน Retail นะครับนักลงทุนรายย่อยก็จะยิ่งเข้ามาอีกมหาศาล เพื่อนๆคิดยังไงกับมุมมองนี้นะครับคือ สิ่งที่แกพูดเนี่ยผมมองว่าก็มีส่วนถูกนะฮะถ้าเกิดว่ารัฐเข้ามา ออกกฎระเบียบเนี่ย มันก็จะทำให้ความมั่นใจมากขึ้นนะครับทั้งนี้มันก็เป็นคำพูดที่กว้างเกินไปนั้นเพื่อนว่าภาครัฐเข้ามาควบคุมแล้ว Bitcoin ราคามันจะขึ้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเรานึกถึงคอนเซปต์ของ Bitcoin เนี่ยนะคอนเซปต์ข้อที่1เนี่ยนะฮะ decentralized เนี่ยนะฮะ คือถ้าเกิดรัฐมาควบคุมมากไปเนี่ยไอความเป็น decentralized มันก็ไม่มีแล้วมันกลายเป็นระบบ centralized แล้วนะครับคอนเซปต์อย่าง peer to peer decentralized permissionless borderless เนี่ย มันก็จะสลายหายไปความศรัทธาของ Bitcoin น้อยลงแน่นอนนะฮะ ในเรื่องของ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมมองว่า ถ้าเกิดว่า ภาครัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมโดยเฉพาะในเรื่องของการโอนในเรื่องของการทำ KYC หรือให้นักลงทุนรายงานว่าเปิด Exchange นอกประเทศที่ไหนบ้างเนี่ย ผมว่ามันอาจจะมีผล ต่อราคา Bitcoin ด้วยซ้ำนั้นเพื่อน ก็ เพื่อนๆคิดยังไงนะครับ เตรียมพร้อมรับยังไง สิ่งที่เห็นได้ชัดตอนนี้ความรู้สึกผมเนี่ย ไอ้ที่มันจะไปแตะ 25,000 ได้หรือไม่ได้เนี่ย ผมมองว่าเป็นเพราะในเรื่องของวิกฤต ที่ทางเฟดออกมาบอกว่าเขาจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะครับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ข้าวของตอนนี้ก็แพงนั้นเพื่อนนะฮะสงครามไม่รู้จะมาหรือไม่มานะครับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มีข่าวเริ่มขึ้นทุกวันแล้วนะฮะ ไข้หวัดต่างๆโควิดไม่รู้จะไปจริงหรือเปล่า แล้วตอนนี้เรามีทั้งไข้หวัดมะเขือเทศมะเขือพวงอะไรแบบ อีลุงตุงนางไปหมดนั้นเพื่อน อารมณ์ของคนทั่วไปที่จะเจียดเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนเนี่ยไม่ใช่แค่ Bitcoin นะฮะทั้งการลงทุนอื่นๆด้วยเนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีน้อยลงนั้นเพื่อนก็ ส่วนตัวผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่ราคาของ Bitcoin มันอาจจะยังไม่แตะ 25,000 นะครับ ยกเว้นว่ามันมี catalyst อะไรดีๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังเซ็งกับตลาดตอนนี้ใครที่กำลังเครียดแล้วแบบ เบื่อเหลือเกินนะดูพอร์ตแล้วแบบยิ่งดูยิ่งเซ็งนะครับ ก็ดูภาพนี้นั่นเพื่อน ปี 2011 นะครับ ภาพนี้เขาบอกว่าโอ้ไม่น่าเลย Bitcoin กำลังจะตายนะครับ อยู่ที่ 0.01 เซนต์นะครับ 1 เพนนี ปี 2015 เขาบอกโอ้ Bitcoin จะตายแล้วนะ เหลือแค่ 200 ดอลลาร์ ปี 2020 เช่นกันนะครับ ตายแน่นอนนะครับ เหลือ 3,800 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนปี 2022 ปีนี้ก็เหลือที่ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐนั้นเพื่อนก็เรียกว่าเครียดกันแทบจะทุกปีนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าขอบคุณมากนะที่คุณบอลมาพูดถึงการ เตือนนักลงทุนนะครับอย่าให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ ก็วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนั้นเพื่อนมาเล่าให้ฟัง มีหญิงสาวท่านหนึ่งนะครับ เธออยู่ในฝั่งตะวันตกของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เธอมีชื่อว่า แองเจลิก้าโลเปสนะครับ เธอถูกโกงไป 12,000 ปอนด์เพื่อนๆหรือประมาณ 500,000 นิดๆนะฮะ 500,000 บาทนิดๆ หลังจากที่เธอ ได้การติดต่อ จาก เธอบอกว่า CEO ติดต่อมาเลยนะฮะ CEO จากบริษัทหนึ่งชวนลงทุนผ่าน Instagram นะครับ ก็เพื่อนๆนึกภาพว่ามีคนชวนคนลงทุนผ่าน Instagram แล้วก็ยังมีคนกล้านั้นเพื่อน เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ย มันดูน่าเชื่อถือนะครับบริษัทมีเว็บไซต์น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นการชวนลงทุนในลักษณะของแบบ stake pool อะไรประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าพอเธอเห็นยอดในบัญชีเธอมันพุ่งขึ้นเนี่ย เธอก็พยายามจะถอนเงินออกนะฮะ ทางเว็บไซต์ก็ ปฏิเสธบอกว่าเนี่ยเธอต้องเสียค่าธรรมเนียมนะถึงจะถอนเงินได้ หลังๆก็มาบอกว่าเธอจะต้องผูกบัญชีส่วนตัวเนี่ยบัญชีออมทรัพย์เธอเนี่ยลิงก์ ให้กับเว็บไซต์ให้ถูกต้องก่อนไม่งั้นเธอถอนเงินไม่ได้ ไปไปมามามารู้ตัวอีกที เธอโดนโกงไปแล้วนะครับ หลายคน อาจจะมองว่าเธอโลภนั้นเพื่อนหลายคนอาจจะมองว่าสมควรแล้วนี่ไงโลภเองนะไปเชื่อคนใน IG นะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในปี 1996 เนี่ย ผมจะอารมณ์เสียแทนเธอนะฮะ ถ้าเกิดขึ้นในปี 2006 เนี่ยผมอาจจะตกใจนะฮะถ้าเกิดขึ้นในปี 2016 แล้วจับโจรได้เนี่ยแล้วมีการประชาทัณฑ์กันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมอาจจะอารมณ์เสียแล้วอาจจะเข้าไปร่วมประชาทัณฑ์ได้ด้วยก็ได้นะฮะแต่เนี่ยเพื่อนๆนี่เป็นปี 2022 ยังมีคนที่เชื่อคนแปลกหน้า บน IG ที่ชวนเราลงทุนเพื่อนๆนึกภาพนะฮะ ว่า ถ้าจับโจรได้เนี่ยมันใครน่าประชาทัณฑ์มากที่สุดนะฮะ ก็ คือผมเคยเห็นใจคนมาโดยตลอดนะว่าคนที่โดนอะไรแบบนี้กับคนแปลกหน้าเนี่ยแต่เพื่อนๆนึกภาพว่า ทุกวันนี้เราควรจะรู้ได้แล้วว่าไม่มีคนแปลกหน้าคนไหนที่หวังดีกับเราที่จะมาอยู่ดีๆให้ กำไรกับเรา10 30 50% นั้นเพื่อนเป็นไปไม่ได้นะครับยังไง เตือนกันด้วยนั้นเพื่อนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม